หากตอนนี้คุณรู้สึกหมดไฟในการทำงานให้คุณทำแบบนี้ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ หากคุณรู้สึกทำงานหนักมากเกินไป ให้คุณหยุดพักสักระยะหนึ่ง อาจจะลาพักร้อนก็ได้นะคะ หรือวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ ข้อสองค่ะ ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานค่ะ จัดโต๊ะทำงานใหม่ หรือเปลี่ยนสถานที่การทำงานเป็นร้านกาแฟก็ได้ค่ะ ข้อสามค่ะ บางครั้งที่เราหมดไฟในการทำงานนะคะ อาจจะเกิดจากการที่เราตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจน ให้คุณตั้งเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายค่ะ ทำให้เกิดแรงจูงใจในการทำงานค่ะ ข้อสี่ค่ะ พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่ไว้วางใจได้ พูดคุยถึงเรื่องนี้นะคะ บางครั้งคุณอาจจะได้แง่มุมใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ค่ะ ข้อห้าค่ะ ดูแลสุขภาพกายและจิตใจ ออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ข้อหกค่ะ ลองทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบนอกเวลางาน เช่น การทำงานศิลปะ การเล่นดนตรี การอ่านหนังสือค่ะ ข้อเจ็ด ข้อสุดท้ายค่ะ หากการหมดไฟในการทำงานส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณมาก คุณอาจจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ นักจิตวิทยา เขาอาจจะช่วยคุณได้ค่ะ